นุ้ย V88 สาขาบางพลี สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูม ขายรถยนต์มือสองอาณาจักรรถกระบะเกรด A V88 ฝั่งของสาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการของเรานั่นเองนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุ้ยก็มีรถ Isuzu All New แต่งซิ่งนะคะ จะมาเอาใจคุณพ่อคุณแม่และพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าอยากได้รถแต่งซิ่งนะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องเดิมๆนะจ๊ะ แต่งแค่ภายนอกนะจ๊ะ เครื่องยนต์เดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะจ๊ะ วันนี้นุ้ยมีโปรโมชั่นดีๆ และของแถมอื่นๆอีกมากมายเลยนะจ๊ะ คันเดียวครบทุกคำต้องการอย่างแน่นอนนะจ๊ะ โปรโมชั่นสุดคุ้มเลยนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนุ้ยเท่านั้นนะจ๊ะ นุ้ยมีบัตรเติมน้ำมันมอบให้มูลค่า 1,000 บาทเลย มอบให้ในวันออกรถนะจ๊ะ โปรโมชั่นนี้จะมีถึง 30 กันยายน 2563 นี้เท่านั้นนะคะ นี่คือโฉมหน้าของ Isuzu All New แต่งซิ่งในวันนี้นะคะ ที่นุ้ยจะพาทุกท่านมาดูกัน เป็น Isuzu All New Space Cab 2.5S คันนี้เลยนะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2015 นั่นเอง เครื่องยนต์ 2,500 cc นะจ๊ะ เชื้อเพลิงดีเซลค่ะ ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคัน โหลดเตี้ยพร้อมกับแม็กเวลนะจ๊ะ เป็นแม็กแฟชั่นขอบ 17 นะจ๊ะ พี่ๆจ๋า มาพร้อมกับยางใหม่ทั้งชุดนี้นุ้ยแต่งให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 10-15% ของราคารถเท่านั้นเองนะจ๊ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,500 กว่าบาทนะคะ ผ่อน 7 ปี 84 งวดนั่นเองค่ะ ผ่อนกันเบาๆ สบายๆเลยนะจ๊ะ และพี่ๆคนไหนที่เครดิตดีประวัติดี สามารถทำฟรีดาวได้นะจ๊ะ สนใจรถคันไหนนะคะ สามารถทำเรื่องจองออนไลน์กับนุ้ยได้เลยนะจ๊ะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ และนุ้ยยังให้พี่ๆขับฟรีกันอีกนะคะ 45 วันกันไปเลยนะจ๊ะ 1 เดือนครึ่งเลยนะคะ พร้อมดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนเลยนะคะ ออกรถคนเดียวได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะจ๊ะอายุงานน้อยมีประกันสังคมนะคะ เอกสารชัดเจนก็สามารถออกรถได้แล้วนะจ๊ะ ไม่ว่าจะทำงานบริษัทกิจการส่วนตัวค้าขาย ผู้รับเหมาหรือว่าอาชีพอื่นๆเนาะ ก็สามารถออกรถกับหนุ่ยได้เช่นกันนะจ๊ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0833049856 นั่นเองจ้า เบอร์นุ้ยอยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เอกสารการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มีแค่บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement และสลิปเงินเดือนแค่นี้เองนะจ๊ะ ถ้าเป็นผู้รับเหมาเนาะนุ้ยขอเป็นสัญญาจ้างงานด้วยละกันเนาะ เรามาดูฟังก์ชันกันบ้างนะคะ ตรงนี้เสียบสาย USB เสียบสาย AUX ได้ด้วยนะจ๊ะ เล่นวิทยุ MP3 CD DVD เล่นได้หมดเลยนะจ๊ะ ส่วนแอร์ของเขานะคะ เป็นแอร์ปรับมือหมุนนั่นเองจ้า เกียร์ของเขาเป็นเกียร์กระปุกนะคะ มีทั้งหมด 5 สปีดด้วยกันนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถกับนุ้ยได้เช่นกันค่ะ ทำเรื่องจองออนไลน์กับนุ้ยได้เลยนะจ๊ะ นุ้ยมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะจ๊ะ จัดรถผ่านได้ง่ายๆ ออกรถได้ทุกอาชีพอย่างแน่นอนนะคะ ในกรณีที่จองออนไลน์กับนุ้ยแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะ เราคืนเงินจองให้เต็มจำนวนอย่างแน่นอน นุ้ยจะช่วยทุกคันและดันทุกเคสนะคะ เพื่อให้พี่ๆได้รถไปใช้กันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ รถทุกคันที่นี่มีการรับประกันให้ทุกคันเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง เกียร์ เฟืองท้ายนะคะ และยังฟรีค่าแรงค่าช่าง 1 ปีเต็มกันเลยนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่มีเพื่อนนะคะ หรือญาติพี่น้องเนาะที่อยากได้รถไว้ใช้งานกันอยู่นะคะ แนะนำที่ V88 ได้เลยนะจ๊ะ นุ้ยมีค่าแนะนำให้สูงสุดถึง 5,000 บาทเลยนะจ๊ะ และฝากทุกคนนะคะ กดติดตามเพจและช่อง You tube ของนุ้ยไว้ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ และของแถมอื่นๆอีกมากมายเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุ้ยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ แล้วมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ อีกเช่นเคยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ